โอ้สุดยอดสุดยอดมวน
เดี๋ยว
เพลงอีกบอกมาเพลงหยัง
เดี๋ยวคิดคิดคิดเพลงคิดเพลง
คอยขึ้นเพลงออกคอยเล่นได้เพิ่
ของมึงอยู่ไหนของมึงอยู่ไหน
เอาผมบ่ได้เอาของมันดี
นานเบิดซิบเลย
คือบอกว่า
เออแบบป้าน้อยว่าแล้ว
บ่ได้เอาหยังมา
มันจะซิ่งสาบแล้ว
แบตเฮาไก่เบิดไปอ้อนแบตอันป้า
โทรศัพท์เจ้าดิ
โทรศัพท์คอยได้แบตคอยได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วคอยสิมาไล่สด
เสียบเสียบเสียบชาร์จแบตเลยนะเรา
ไอยืนบ่
ทายอยู่
เสียบชาร์จแบตเลยนะ
อันนี้อะไรสด
เนี่ยแล้วเพิ่นเอาปลั๊กไฟไปเสียบ
ชิ้นสองตอนนี่แหละ
ยัง
จริง
บ่ได้ไล่สด
เดินปัก
พุ่นซาดแบตอยู่
เพียงเล่าเรียกเพียงไหนวะเดี๋ยว
เพลงเพลงอาจารย์นวลที่เขานั่งอยู่นั่นเพลงอย่างเนี้ยที่มาเบ้ากันตอน
นิราชเวียงพิงนิราชเวียงพิงครับมาเล่งนิราชเวียงพิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาพเราสิร้อง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงนี้ก่อน
อ๋อ
เอาเล่นที่ซี่ไม่ได้ลานนี่ลานกันได้เล่นอะ
ยังจังมันจังมวนเสียงพินจังมวน
เสียงพิณมันยัง
มันมันจังบ่ได้ดัด
เอออันเสียงพิณดันเนี่ยคือเบิดสิเลย
เสียงชิ้นมวนขนาด
อันอันจานจานน้อยได้เนื้ออยู่มั้
นี่แหละปัญหาคือบ่ได้เนื้อนี่ล่ะ
เอาเขาจะเจ้าขึ้นในโลกน้อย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 
เจ้าเจ้าลองข้อทั้งหลังก็ได้ เจ้าลองลองลองบ่ต้องให้มันเข้าในพี่ก็ได้
น้อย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 
เจ้าลองเมโลดี้ไหม
น้อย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 แล้วก็พ่อก็คือ
อันอาจารย์
เป็นเป็นเนื้อ
สังเวียนขอไปอีกกับโบลักสีดำพะนะ
บ่เรียน
เดี๋ยวผมบ่เรียนนู่นนี่
ติดลิขสิทธิ์บ่เล่น
โอ้ลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์แฮงเรียนบ่ได้ครับ
แต่เป็นพ่อขึ้นอินอินโทนี่จากน้อยได้เนื้อมันจะไปแต่ว่าจากน้อยแล้วบ่ได้เนื้อก็ต้องจากน้อยต้องเล่นอินโท
ลิขสิทธิ์เพิ่นติดแฮง
ลิขสิทธิ์แห้งบ่แม่นนั่นมาสเตอร์
เดี๋ยวก็เรียนกับพิณไปนำกันก็ได้บ่
มาสเตอร์เทป โบลักสีดำ
แต่ตอนเนื้อร้อง
อายความเจ็บมี
เอาไป
ว่าเล่นร้องบ่ได้
คือคือบ่ชัดปานใดก็เดาแม่มันลูกอยู่
ร้องบ่ได้
สี่สิบสอง
ว่านี่ตายหรอมั้ง
น้อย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 
มันสิว่ามานี่
แต่เราพ่อก็เป็นเนื้อไปแล้วบัด
ก็ก็แบบหมอพ่อมันกันใส่ตัวเสียงแดงลายมันบอลประหลาดกันลงเยอะแยะมา
รถเร็ว
รถอีกใส่ใส่เออนุ่มหวานหวานมันใส่แต่ของเจ้าของเหรียญเดียวคนเดียวแหลม
ห้าม
แห้งแล้วแห้งแล้ว
ห้าม